大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ สอง แล้วกับรายการ Lucky INTO One นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะครับ น้องๆ Into One คือปล่อยงานกันแบบรัวๆรัวๆมากนะฮะไล่มาตั้งแต่วันศุกร์ที่ปล่อยดิจิตอลอัลบั้มใช่ไหมฮะวันเสาร์ปล่อย เอ็ม วี แล้ววันนี้ทาง Into One Official เนี่ยก็ได้ปล่อยเป็น Lucky Into One EP สอง ออกมาอีกนะครับต้องบอกว่าโหศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีเบื่อจริงๆเนาะที่แบบได้เสพงานน้องๆ Into One แบบเต็มอิ่มจุกๆ มากๆเลยอะและยังไงก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมีเรื่องแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้อาร์มทำคลิปต่อไปนะครับ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่ากับ Lucky Into One EP สอง ครับ
万事大吉。
วาชิตาชิ
欢迎来到 Into 万事大吉迷你运动会。
อื ม
今天呢，首先我要介绍第一支参赛队伍，他们就是万事组，
วันชื่อ
欢迎他们。
อ่าครั้งนี้ Liu Yu จะมาเป็นแบบ เอ็มซี
好有精神，大家都好有精神啊，
ให้กับเกม
哎，今天的装扮很可爱哦，
真好。
โอ้ยน่ารัก
来说一下你们的口号。
呃，我们是万字组，那我们口号呢？
วันชื่อ
看起来像笨蛋。
喂，
อ่
喂。
嘿嘿，
า
做一下自我介绍吧。
เสียงนะ
大家好，我是笨蛋的赞东。
ซานโตน่ารัก
大家好，我是笨蛋的李文。
เจ้าทิมรีว่ะ
大家好，我是 Into One 高敬轩。
โอ้ยน้องนาย
大家好，我是 Into One Lin Mo。
大家好，我是 Into One 刘彰。
ชอบอะชอบเวลาแบบ
欢迎万事组，
น้องนายยิ้มอะ
接下来欢迎大吉组入场。
น่ารัก ต้าจีโอ้ my god โอ้ยทีมนี้
哇，没有人。
Three, two, one。
无敌无敌，
อ่าชาวส้มจงเจริญ
橘子大吉！
很棒，很棒。
ตายแล้ว
把第一次剪出来。
โอ้ยอยากได้เลยอะหมวกอะ
大家好，我是 Into One Mika。大家好，我是 Into One Bo Yuan。大家好，我是 Into One 汤家元。
อ่า
Hello，大家好，我是 Into One Patrick 尹浩宇。大家好，我是 Into One Zhou Keyu。
ทุกคนจะแบบมีคอนเซปต์ของตัวเองนะ
我知道Into One 唱了一首什么新歌呀？
太阳了。
Into the Fire，对不对？
อ่า Into the Fire
我们很高兴我们有机会唱 Into the Fire。节目组呢这次准备了迷你运动会嘛，所以说想提前让大家感受一下奥运的这种气氛，
嗯。
อ
哦。
竞技的这种氛围。
ืม อ่าแข่งมินิเกม
游戏前，我们先来听听两队的这个放狠话，怎么样？
อ่า อ่า
就把你刚刚那句话说出来。
ครูก่อนครู
你们说这个吗？啊，是这个吗？
คิดถึง Lin Mo ในรายการช่วงเลยอะที่ออกมา
没有，我们
大点声，没听见
ออกมาครู
就说他们，
来，
你们的其实就是反。我来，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 我来。
今天晚上我们做一盘冷吃兔肉吃一吃。
โอ
哦，我的天的。
้
知道为什么连放狠话都要加菜进去吗？因为你们太菜了。
โอ๊ย ใจร้าย
哦。
อ๋อ
OK OK OK，
ไม่ยอมไม่ยอม
来，随着放狠话的结束呢，万事大吉运动会正式开始。
อ่าโชว์ชื่อใครชื่อ
接下来我要给大家介绍这个游戏，叫甩掉烦恼。
สะบัดความทุกข์อ่า
好，游戏甩掉烦恼之前，我想问一下两位最近有什么烦恼，可以在游戏当中说出来。
ให้ลูกบอลสีดำออกมาก่อน แล้วบอลมันจะออกมายังไงอ่ะ
明天我也了。
哦，
我的脸
哦，
好。
เดี๋ยวนะ
好，
Mika หน้าอ้วนตรงไหน
不要想烦恼，来准备，
ตายแล้ว คิดถึงตัวเองเลย
三、二、一，开始。
โอ้
哇！
โอ้ Santa ชนะแน่เลยอ่ะ
甩出来了！游戏结束，游戏结束。来来来，
โอ้
So bad.
游戏结束。
โอ้ย Santa เก่งมาก
我们看一下半周甩高三秒钟吧，球就被他甩出来了。那么第一组就是咱们的万事组获胜。
เอวันชื่อชนะก่อน
采访一下二位，最近有什么烦恼吗？
学习好中文。学习好中文很难，对吗？
哦，很难，很难。
很难。
อ่า
我的烦恼就是力丸的下盘很很很稳，然后又很快，我感觉他
เดี๋ยวนะ น้องนายไปทำอะไรอ่ะ
这是你的烦恼，太现实了。OK OK，来，
นายไปทำอะไร
两队准备好，
OK。
两位准备，三二一，游戏开始，开始。哦哦，比赛很激烈啊！
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยของพี่ Bo Yuan ออกมาแล้วอู้
太快了，二位。
จริงๆมันมันขึ้นอยู่ที่จังหวะจริงๆเนาะ
哇，两队每一次都相差最后的那几秒钟。
อ่า
是的，是的，这告诉我们就不能放弃。
来，这对，对对对，恭喜大吉队的 Bo Yuan 获胜。
อ่าเสมอแล้วเสมอแล้ว
基于大家两队都太厉害，用时太短，所以现在我这个耳机里面导演组告诉我说，现在要加到两颗黑球甩出来才可以
หูฟังทิป หูฟังทิป
获胜哦。OK，采访一下两位最近有什么烦恼？
我的烦恼就是我想做哥哥。
อ่าอยาก
哦，
因为一直是小朋友啊，
เป็นเกอร์เกอร์
对，他在Into 你是最弟弟了。
不是小朋友，我一直是弟弟，所以我
อ่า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 
所以我想做哥哥。
มักเน่มักเน่ในทีมไง
然后你的烦恼是什么呢，哥？我想做弟弟。
OK，谢谢。
<laughs> อยากเป็นตีตี
啊，这个，来，我们游戏准备开始啊！
โอ้ยน่ารักส่งไปน้องนายกลัวโอ้
紧张，紧不紧张？试试。
โอ้ยน้องนายกรีดดังมากลูก
来，哎哎，等一下，先捡回来。
我要做这个。
准备啊！
อ่า
比赛，三二一，开始！哎呀，哎呀呀！我拿不出来呀！很激烈。
อ่าเอ๊ะ
哎，
准备，一个一个，
โอ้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 
一个一个，一个一个。
ไม่ออก
继续，
อ่าของนายออกแล้ว
两颗黑球，还有一颗，两颗黑球。
出来了，
我们出来不可以用手哦，
不可以用手啊！
对对对，
这样这样这样，
哇，
很性感。
เดี๋ยว
可以可以，
加油！
ไม่ได้ไม่ได้
可以不？
ไม่ได้
哎哎，快了快了
快了快了快了！
ไม่ได้ทำหน้านี้ไม่ได้
这个
โอ้ยน่ารักก็คือแบบน้องนายต้องแบบไปปิดเลยแบบไม่ได้ลูกทำหน้านี้ไม่งาม
那我宣布这一次的获胜就是万事组的高清晨。
เย้กาวซิงเฉิน
接下来出场的两位有没有什么烦恼？最近
太帅了，
อืม
很困惑。
หล่อเกินไป
对，想买的东西最近一直没有货。
现实啊，现实。来，
อันนี้เป็นความอัดอั้นใจป่ะของเจฟ
双方选手三二一，开始！加油！
อ่าท่านแพทริกไม่ออกอ่ะไม่ออกเลยอ่ะดูท่า Lin Mo
位参赛选手往里走一点。
เอ้า สรุปเจฟไม่ได้หรอ
哎哦，两位哦，两位。
เอเคนี่อยู่กับพี่แจ็คเยอะแน่เลยอ่ะ <laughs> แบบเนี้ย
还是要采访一下两位最近有什么烦恼？
นี่มันคือมุกพี่แจ็คเลยเนี่ย
最近的烦恼是每天都感觉睡不够。还咱可以还两个的。
อ่าอ่า
对啊，对啊。 <laughs>
对啊，一直碰不到有一个让我就是正儿八经好好打一下乒乓球的机会。
เอาเล่นปิงปอง
哦，那这次 M V，对不起，抢了。OK，来准备，
อ๋อแบบ
准备好了吗？
Liu Yu ได้เป็นแบบเล่นปิงปองใน เอ็ม วี ใครเอาเอเค
我是两个黑的。
来，把最后哦，
一个一个，还有一个。
一个
โอ้ my god
两个，OK，
พี่ค่ะ
三个行，两个黑了。嗯。
คือตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะคือในหัวคือแบบ
刚刚怎么样他？
อยากเอาเพลงหมอลำแบบมามาใส่พี่เพอมากจังหวะเต้นเมื่อกี้
就胜利
โยกโยกโยก
这一组的获胜就是万事组的A K
ตายแล้วไม่คิดว่าจะมีท่าแบบนี้ของพี่เคอออกมาเลยนะโอ้ยโอ้ยมึนหัวเลยอ่ะ
公布大吉组的用时一百一十五点八九秒。
一般先公布就是
อ่า
哇，一百一十五，
接下来公布万事组的用时，你们猜？我都没有想到，
我都不想猜。
四十点六七秒。
โอ้
来来
ชนะขาดลอย
，Sorry, baby, sorry。
เดวี่ sorry
想一个什么游戏可以惩罚咱们的大吉组？
อ่า
什么嘎？
太威逼了。
他们想游戏惩罚我们，呃，夸夸我们这边的人很帅，夸
你们想好了吗？
ชมความหล่อ
夸到满意为止吧。
ชอบชอบชอบไปชม
好，夸谁？夸彩虹屁嘛，对吧？
对，
什么彩虹屁？夸颜值，就是彩虹屁啊。嗯。
彩虹屁。
อ่าชมฝ่ายชมชมฝ่ายตรงข้าม
Ready？
อ่าอันนี้เกมส่งฟุตบอล
听好了，听好了。
啊，可以。
游戏开始。
โอ้
哇哇哇！
Santa ลิกิปะเร็วมาก
他这组好快。
มาดูนะไม่กล้าดิ โอ้ยเอ็นดูน้อง
小心翼翼。
อ่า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 โอ้โอ้
小心！
โอ้
哇！炸鸡组赶上了进程，他没有炸鸡组赶上了进程，
อ่าอ่า
把他们速度起来了。
โอ้
哎呀，
โอ้ยแพทริก
炸鸡组的速度竟然反超了万事组。哎哎哎
โอ้โห โอ้ยแพทริกเร็วมาก
哎哎！哦，这个最难的来，
换我和你。
Go
哎哎哎哎哎！
โอ้ยเกมนี้แอบยาก
来左右
对，
左右左右。
ตกแล้ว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 
这组的这个 OK，等一下，球落地需要返回原地，
อ่าตกต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
继续走，继续走
没事，他脸会了，放低一点点。
，OK，稳步前行，
还没到，还没到。来，
一定要听听听听。别把眼去，
二。
โอ้ย
来，继续返回终点。
โอ้ยพี่ปล่อยแล้วไปปิดปากน้อง
重来，
ได้ไหมได้ไหม
重来，重来，过来了，来了，来了，
Lin Mo โอ้ยวุ่นวายมาก
这里
给他跑远一点。
一。
来来来来来，继续重来，
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
再来准备，
เอาเริ่มใหม่เลยเหรอ
三二一，开始。
一二一二
OK，双方速度现在开始起来了。
อีอา
一二
炸鸡组的节奏非常好，
一，
节奏非常好。
一，
林墨和 A K 的组合
一，
อีอา
一，
，Bo Yuan。
โอ้ยสองคนนี้ทำไมดูยากจังเลยไอเค Lin Mo
哎，这个重点看到，
二一二一
哇，他们采取了节奏非常鲜明的方式。
อ่า
走这一只脚要要有节奏，有节奏
OK，他
啊，
二一
对，
越来越快的速度。
一
哎，过来，过来，
อ๋อ
哇，这个快！
โอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
你都不听节奏了，你都自己走，
万事组现在吵起架来了。
笑死
มาช
哎，走啊走啊！
Bring it up, bring it up！
อ่าอ่า
你在干嘛？
可以跟他玩一下。
林默，林默笑到肚子疼，走不了。
OK。
Lin Mo ข
哪有笑到没体力了？哪有笑到没体力了？林默，
陷入了僵局。
ำอ่า
哎
Lin Mo ไม่ไหวแล้ว
你们还是得完成这个比赛的，
我们必须要完成这个，
得要完成比赛。来来来，
有节奏才行，我们都是乱走的。一、
我们有节奏，对。
อ่า E R E R
二、一，哎，你看到没？你我没说一，你干嘛走啊？
เอเคก่อน
对对，你一定要自己走啊！
ตกปะ
还有最后几步，加油加油！最后几步，
ใช่เหรอใช่เหรอ
肚子好痛啊！来，
他他他笑到没有体力了。
来来来，
อ๋อ Santa
来，准备。
มาก้าวเดียว
九一一，
<laughs>
最后一棒，最后一棒，拳头。
อ่าอ่าต้องเล่นให้จบต้องเล่นให้จบ
这个简单。
哇，这个呃，赞多一脸就，
哎，你你对对对对对对，OK OK OK。
<laughs> 这个兔子生气了。OK。
โอ้ยสงสาร Lin Mo
游戏结束，恭喜咱们的大吉组获胜。
เอ๊ได้จีได้จี
校内的人可还行。
就恭喜获胜的大吉组，所以他们获得一个轮盘上的惩罚游戏。
嗯，
อืม
每个人十个俯卧撑，很简单，很简单。
好，不是，
那个叫不是，不叫不是，可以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 。
อ๋อแปลว่าช่วงบทแบบบทลงโทษคือเขาไม่ได้เอามาลงใช่ไหมเกมเมื่อกี้ก็ไม่มี
受到了最严厉的惩罚。
等一下。
好，可以再给我一次机会吗？
โอ้ยเสียดายอยากดูอ่ะอ่ะจบแล้วจบแล้วเอาล่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความสนุกของ Lucky Into One ep สอง นะครับต้องบอกว่าสองเกมแรกที่น้องๆเล่นกันเนี่ยก็คือแบบสนุกป่วนมากๆเลยนะคือแบบตอนนี้คือทุกคนแบบโอ้โหแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆอะยิ่งพอเกมที่แบบแบ่งทีมนะโอ้โหบัฟกันสุดมากและอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าคอนเซปต์ของรายการ Lucky Into One เนี่ยก็คือต้องการให้น้องๆเนี่ยมันสนุกมาเล่นเกมแล้วก็เหมือนเป็นการแบบ relax พักผ่อนไปด้วยเนาะซึ่งเราเองเราก็จะได้เห็นแล้วแหละว่านี่แหละคือสิ่งที่แบบน้องๆแบบเล่นกันจริงๆแล้วแบบใช้ชีวิตอยู่กันจริงๆนี่คือความสนุกที่เกิดขึ้นของ Into One Moment แบบเรียวๆมากๆเลยนะคือยิ่งได้มาเห็นแบบเบื้องหลังในช่วงท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหแต่ละคนคือสนิทสนมกันมากแล้วแบบช็อตที่เราเองเราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างช็อตน้อง Nine กับ Lin Mo เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าในหน้ากล้องอ่ะเราเองเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นใช่ป่ะฮะแต่พอเรามาดูกันเนี้ยโอ้โหสองคนนี้คือแบบเล่นกันแล้วก็แบบหยอกกันตลอดเวลาจริงๆในเกมที่น้องๆเล่นเนี่ยโอ้โหมีหลายช็อตที่แบบเราชอบมากแล้วแบบอึ้งมากโอ้โหมีแบบนี้ด้วยอย่างช็อตของพี่เคอที่แบบอยู่ๆก็แบบมาเต้นโยกโยกโยกคืออารมณ์แบบว้ายพี่เคอพี่เคอเต้นอย่างนี้เลยเหรอคือแบบโอ้โหเดี๋ยวหาเพลงหมอลำมาใส่แล้วแบบลงให้ได้ไหมแบบเนี้ยคือแบบจังหวะเต้นคือแบบได้มากคือมีความเป็นไทยกัวมากและยังช็อตน้องแพทริกที่แบบสะพานโค้งเต้นอีกโอ้โหคือแบบอันนี้คือไม่สามารถควบคุมได้จริงๆนะทีมงานเองก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีช็อตแบบนี้ออกมาแล้วมันกลายเป็นว่าเออนี่คือความสนุกที่แบบน้องๆเล่นออกมาแล้วมันทำให้เราเองเรารู้สึกว่าเอ้ยเราสนุกเรา happy อะที่แบบเด็กๆเล่นกันแบบนี้กลายว่าตอนนี้คือมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบบเป็นแม่เป็นพ่อเลยที่แบบมาดูลูกๆเล่นกันแบบสนุกสนานแบบเนี้ยก็เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวไว้รอติดตามกันใน part จบของมินิเกมกับ Into One แล้วกันนะฮะและตอนนี้นะครับยังไงเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันไปปั่นวิวนะครับกับเพลง Into the Fire นะครับซึ่งตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามเวอร์ชันแล้วนะฮะก็คือเป็นเวอร์ชัน เอ็ม วี เวอร์ชัน First Stage แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเวอร์ชัน Studio นะฮะต้องบอกว่าทั้ง สาม เวอร์ชันเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชันที่แบบดูแล้วมันแบบแตกต่างกันมากนะฮะยังไงถ้าเกิดใครมีเวลานะครับช่วยไปปั่นวิวให้กับน้องๆ Into One ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราดูคลิปเสร็จแล้วยังไงอย่าลืมดู React ของอาร์มด้วยนะครับต้องบอกว่าตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับ Into One มากๆเลยนะฮะ เอาล่ะก็สำหรับ อี พี นี้ของ Lucky Into One ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้ยังไงสัปดาห์หน้าไว้รอติดตามกันใน part สุดท้ายของน้องๆแล้วกันเนาะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ